สวัสดีครับผมก็มาเจอกับผมจอห์นนะครับหรือว่า เก้าเก้า Guangzhou มามาเจอที่ Madame Destiny Megaways เลยแล้วกันนะครับ มีมาที่ หนึ่งร้อย เค จัดไปเลยครับเฮียรอบนี้ ไปลุยครับ ไหลไปก่อนเลยครับผม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแล้วกันนะครับ เกมนี้ก็หมุนวงล้อนะครับแต่ก่อนอื่นผมจะยังไม่รีบซื้อโบนัสนะครับ จะลองแบบว่าไหลไปก่อนแล้วกันนะ เผื่อว่าจะได้เล่นของฟรีก่อนนะครับ จะได้แบบว่าไม่ต้องเสียแบบ เสียเปล่าไปเลยในครั้งแรกนะ ไหลไป มีสองเวอร์ชันนะ แต่ส่วนมากก็จะเป็นเมชั่นเออไม่ใช่เลยไม่ใช่เมชั่น เวอร์ชัน Megaways เวอร์ชันนี้นี่แหละ เพราะว่าเวอร์ชันแรกผม ดูดูมันเหมือนมันแบบไม่ค่อยจะมีอะไรนะเวอร์ชันแรกนะ เพราะว่าไม่มีให้ซื้อโบนัสด้วยนะครับ ก็เลยแบบ เล่นเวอร์ชันนี้บ่อยกว่าเวอร์ชันแรก ก็มีไปเล่นบ้างเป็นบางครั้ง ไปซื้ออะไรแล้วกัน ไม่น่าจะมีอะไรละ ไม่ใช่อะไรหรอกเดี๋ยวจะไม่ได้ซื้อเอาครับ เพราะว่าไหลอย่างเดียวมันก็ถ้ามันไม่เข้ามันก็ จัดเลยแล้วกัน เท่าไหร่ แปดหมุนคูณห้า เฮ้ยคูณแต่ก็ เยอะอยู่นะคูณ ไม่รู้มันจะให้หรือเปล่าสิรอบแรก หมุนไม่เยอะนะหมุนแค่แปดครั้งอ่ะ ถ้ามันมาดีก็โอเค แต่รอบแรกส่วนมากมันจะไม่ให้ค่อยจะไม่ค่อยจะมีอะไรมากมายนะครับ เผลอๆอาจจะโดนด้วยซ้ำ เทียน มีหรือเปล่าเฮียรอบนี้ขอเป็นเทียนดิหนึ่งกับสองโหไม่มีเทียน โคตรตึงอ่ะ ตึงจัด อือหือโดนนะครับรอบนี้ เออ เหมือนที่คิดเอาไว้เลย รอบแรกมันไม่แจกจริงๆด้วย จริงฮะ ไม่เป็นแบบที่คิดจริงด้วย จะไหวไหมเนี่ยเกมดูตึงๆนะ ตึงไปก็ไม่ดี ไหลเบาไปก่อน แล้วก็ลดลงมาครับขอถอยลงมาตั้งหลักก่อนแล้วกัน ถ้าจะยัดทีเดียวก็คงจะ ไม่ไหวไม่ <laughs> รั่วจัดเลยไม่ไหวครับไม่ไหว โทษทีรู้สึกแบบงอมๆนะครับแบบ ไม่ค่อย กระปี้กระเป๋าเลย ไม่กระปี้กระเป๋าเลยไม่สดชื่นเลยโอ้โหแต่ได้คูณสิบห้านะเนี่ย เดี๋ยวต้องจูนกัน ยังงอมๆอยู่ สิบสองรอบนะครับคูณอย่างเอา ไป คูณเยอะแบบนี้ขอให้มาดีแล้วกันนะ เพราะว่ารอบแรกก็โดนไปแล้วอะเฮีย สุดจัดครับซอซุปเปอร์ไปเลยครับรอบนี้อ่ะ เอาละครับซอมาดาม ได้เวลาปล่อยของแล้วแหละเออเคกับคิวครับอ่าโดนใจครับรอบนี้เซนเซดิชแนลไป มันต้องอย่างนี้ครับซอ <laughs> เอาเรื่องจัดอะ มา รอบนี้ผมว่าพอมีหวังนะ ที่จะลั่นได้เพราะว่าคูณตั้งสิบห้านะ ถ้ามันไม่ได้แย่จริงๆนะผมว่ารอบนี้อาจจะกำไรได้ครับ ไม่ต้องถึงหนึ่งเท่าก็ได้นะขอเพียงแค่มาแล้วกันนะ อ่ามาดิครับผม อ่ามาเลย มามา อามานะอาเป็นคนเป่าเปียมาดีอาติแดงแดง เพลงนี้เคยได้ยินไหมว่า เอาเรื่องจ้านะ โคตรแก่เลยนะเพลงนี้ เอาอีกเอาอีก ไหลอีกรอบนี้จัดไปที่ ยี่สิบเค นะครับ หลอมหลอมโอ้สวย มาดิเอาอีก อือหืออือหือเอาว่ะ เรียบร้อยกันไป รอบแรกไม่มามารอบสองครับ แต่รอบแรกจัดเยอะกว่ารอบสองนะ แต่ก็มันได้เป็นคูณไง ถ้ามันไม่มีคูณมาช่วยเยอะขนาดนี้นะผมว่าก็คงไม่ไม่ขนาดนี้ นี่เทียนมาอีกครับโคตรเท่ อ่ะแล้วก็ไหลไปอีก รู้เรื่องสุดจัดครับซ้อรอบนี้รอบสุดท้าย ไม่มีอะไรเลย รู้เรื่องดีครับ comeback ได้อยู่นะครับเนี่ยว้าวเอาเรื่องเอาเรื่องจัดเฮ้ยกำไรมาที่ สี่สิบเค นะก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับเนี่ยสำหรับ คูณสิบห้านะสิบสองหมุนคูณสิบห้า ก็ไม่ได้ถึงหนึ่งเท่าอะไรนะครับแต่ก็ถือว่ายังโชคดีที่ยังแบบ มีกำไร อืม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ Madame Destiny Megaways ใครเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมไปนะครับผมบ๊ายบาย